ไหว้ปู่ก่อนเนาะจุดธูปจุดเทียนบอกท่านนะครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สัพเพกามีจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวนาคาเลเคหะวะโตมหิ เอเตภุมมาชยันตุเทวาชลทลวิสเมยขะคันทัพพนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิรวรวจนังสาทวเมสนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา
สาธุนะคะ
สาธุสัพพทะกายาตายะนาทายโยสัพพทนมะกายะนาคียสัทธพุทธมาเทวตายสัตตปัฏฐา วานอนเทสวัตโรเกโยภควาตยานังคันตพุทธาเวตปัฏฐังอุปัตตวาติมันทาวโตโรภควายโยมหาวจนัง เอหิมันเทวโตโรภควาโตยังสัมมะทาวตาปรัตถกินังเตโยสังอุปเทวตายโยกรมะนะคัสสกาเรตังอัจฉยากรมะจานังเอหิโสรังคันติ สาธุสัจปัฏฐาวิกาวิกาวตาปรทัตตินาพระเถโรพยานามะคันธพุทธมาติ มา มาร
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อหน่องนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็เดินทางมา ตามแนวทางของคุณพ่อคุณพ่อฝันดีแล้วใช่ไหมครับพ่อ
นิมิตดีอยู่
โอ้นิมิตดีนะครับ
นิมิตดีเลยแหละ
หลังจากที่วันนั้นก็มาถ่ายแสดงความดีใจกับคุณพ่อเนาะแล้วก็ได้เอาเลขธูปเนี่ยไปบูชาไว้
ใช่ เลขธูปไปบูชาไว้ที่บ้านใช่ที่ห้องพระ
ครับ ครับพ่อก็คือว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้เอามาจุดนะพ่อเนาะ
ยังรออีกสัก ระยะหนึ่งไม่กี่วัน
ก็คือว่าต้องเอาไปบูชาไว้ให้มันได้นานที่สุดอะนะพ่อ
ใช่เราบูชาเราสวดขอพรท่านทุกวันทุกวันมันก็ยิ่งแต่ดีน่ะ
ครับ ครับ
พอพรบารมีถ้าท่านประทานพรให้เราสิ่งนั้นมันก็จะสำเร็จเพราะเราสวดเราบูชาท่าน
ครับ
ท่านคงเห็นท่านคงมองเห็นนั่นแหละเพราะว่าเราบูชาทุกวันเนาะ
ครับ
ท่านก็จะต้องแสดงปาฏิหาริย์ของท่านอยู่ในเลขธูปอยู่ในธูปนั่นแหละ
ครับ
ให้มันสำเร็จให้มันแบบว่าแตกก็แตกสามตัวมันตรงๆเลยอย่างนี้นะ
อ๋อครับพ่อ
นั่นแหละเราขอพรท่านแบบนั้น
ครับครับ อืมแต่คือว่าที่มาวันนี้ก็คือว่าจะมาตามนิมิตฝันของคุณพ่อ
ใช่
ว่าคุณพ่อฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้ว
ปกติเคยฝันในลักษณะนี้ไหมครับพ่อ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่ฝันแบบนี้
อ๋อครับ
ครั้งแรกเลยแหละเนี่ย
ครั้งแรกเลย
ใช่
นะครับแล้ววันนี้คุณพ่อก็ได้ซื้อนมเนี่ยมาถวายให้กับน้องกุมารทั้ง3ท่านด้วย
อ่า ใช่กุมาร
เห็นรอบก่อนกุมารบอกอยากกินนมนะครับท่านผู้ชม่เนาะก็เลยได้ซื้อนมกล่องมาให้นะครับท่านผู้ชม
ใช ใช่
ตอนนี้กุมารนี่มี3แล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่
ครบ
ครบ
3
เขาเรียกครบองค์อ่ะองค์สามถ้าพูดง่ายๆก็ครบครบครบสามตัวน่ะนะ
ครบองค์แล้ว อืม อ๋อครับครับ
ครบแต่ละองค์แต่ละองค์ เขาก็มีดีของเขาไม่เหมือนกันเนาะแต่ละองค์เนาะใช่ทีนี้พอมารวมกันมันก็ครบองค์ของเขาสามองค์สามตัวอย่างนี้แหละ
บารมี ครับเดี๋ยวทุกตัวนี้บารมี ครับ ครับพ่อ
มันเป็นภูมิของเขา
ก็เลยเกิดบารมีเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืมครับ เนาะวันนี้ก็ขอให้น้องกุมารเนี่ยดลบันดาลให้แนวทางคุณพ่อเนี่ยมันเข้าด้วยนะครับผม ครับทีนี้เล่าเกี่ยวกับความฝันของคุณพ่อเลยครับว่าฝันวันไหนครับพ่อ
ฝันได้2 วันแล้ว
อ๋อฝันได้2วันแล้ว
ใช่
นะครับ
ฝันว่ามันเป็น จะว่าเป็นเมืองก็เป็นเมืองแหละเมืองแต่เมืองมนุษย์ไม่มีแบบนี้
ครับพ่อ
มันเป็นเมืองทิพย์หรือว่าเมืองบาดาลหรือเมืองอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเหมือนคล้ายๆกับ มันมีแต่สิ่งคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเทวรูปอะนะ
เทวรูปคล้ายๆกับปู่ย่านี่ใช่ไหมพ่ออ๋อครับ
ใช่ แต่มันไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นมันเป็นเทวรูปมันอะไรอย่างเงี้ยเขากำลังจะทำพิธีปิดทองปิดอะไรอย่างเงี้ยปิด
อืม
ที่เทวรูปมันอ่ะ
ครับผม
มันเป็นรูปคล้ายๆกับ อะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ก็รู้ว่าแต่เขากำลังจะปิดทอง
ครับ ครับ
มีแต่เทวรูป แล้วเหมือนว่าไม่ใช่อยู่ว่าอยู่บนดินอย่างนี้ด้วย อยู่ข้างล่างนะมันอยู่ในเมืองบาดาลด้วยนะถ้าว่ามองดู พอมันลี้ลับมากมันเป็นซอกเป็นอะไรกว่าจะเข้าไปได้
อ๋อครับ
นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าไปยังไงก็ไม่รู้ลงไปได้ยังไงไปยังไงเราก็ไม่รู้น้องปอมเป็นนิมิตทีนี้ก็ไป ไปพอดีเขากำลังจะทำพิธีปิดทอง
ครับพ่อ
นี่เราก็เลยว่าโอ้เขาปิดทองก็อยากปิดกับเขา
ครับ
ก็เลยไปขอแต่ กว่าจะได้ปิดทองมันต้องมีเหมือนเขาเรียกประธานนะต้องไป เดินไปรับทองจากผู้ชายคนนั้นถึงจะได้ปิดถ้าเขาไม่ให้เราก็ไม่ได้ปิด
อ๋อ
ไอ้ทองอะที่จะมาปิดทองกับ แผ่นที่ว่าเนี่ยเป็นในเทวรูปใช่
กับแผ่นเทวรูปใช่ไหมพ่ออ๋อครับ
เราก็เดินไป ท่านก็ยื่นให้มาหนึ่งแผ่น
ยื่นให้คุณพ่อนี่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ให้มาปิด พอยื่นเราก็รับมาพอรับมาแล้วก็ มาก็จะปิด
ครับ
ทีนี้พอจะปิดก็ มันก็เหมือนแบบกระดาษห่อแผ่นทองเป็นทองเปลวนั่นแหละ
ครับ
พอขี้กระดาษออกเอา ก็มองเห็นเอาทำไมแผ่นทองแผ่นนี้เขียนว่าถ้าพูดง่ายๆเขียนว่าล่างอะนะ
เขียนว่าล่าง
ใช่เราก็แปลกใจเอ้า
อ๋อครับ
ทำไมจะปิดเป็นทองแล้วทำไมเขียนว่าล่างเอามันยังไงวะพอเขียนล่างมองอีกทีก็ใต้คำว่าล่างก็เป็นเลขสี่กับเลขห้า
เลข4กับเลข5อ๋อครับ
ใช่ เนี่ย
ล่างแล้วก็45
ใช่ เนี่ย
แล้วผู้ชายคนนั้นที่คุณพ่อไปรับแผ่นทองมาจาก ท่านคนนั้นนี่เป็นใครพ่อรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเห็น
แต่ว่าท่านยื่นทองให้
ใช่แต่ใครไปต้องไปรับกับเนี่ยคนนี้แหละถ้าท่านไม่ให้ก็คือคนนั้นก็ไม่ได้ปิด
อืม อ๋อครับ
ถ้าท่านยื่นให้คนนั้นถึงจะได้ปิดทอง นั่นแหละ
อืมครับพ่อแล้วสรุปในความฝันคุณพ่อได้ปิดทองไหมครับ
ได้ปิด
อ๋อได้รับมาจากท่านก่อนที่จะเปิดแล้วมาปิดอะเห็นล่าง45
ใช่ ใช่เขียนด้วยเขียนในแผ่นทองเปลวนั่นแหละเขียนว่าล่าง
อืมครับ
แล้วก็45แล้วเราก็ไปปิดที่นั่นแหละ
ครับ
เป็นเทวรูปแหละ เป็นรูปคล้ายๆเทวรูปหินด้วยนะเป็นได้หินนี่แหละแต่เป็นเทวรูป
อืมครับ
แล้วก็ปิด
ปกตินี่ในแผ่นทองก็จะเป็นแผ่นเปล่าๆนะครับผมคนที่เคยปิดทองจะรู้ดีนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
จะเป็นแผ่นเปล่าๆ
ก็นี่แหละแผ่นเปล่าๆนี่แหละก็ถึงว่าเอ้ามันแปลกตรงนี้แหละจะมาปิดทองนะหรือทีนี้ก็ เราก็เลยว่าเอ้า ท่านจะให้โชคลาภแหละถ้าว่าเป็นอย่างนี้เนาะถึงเขียนให้รู้ขนาดนี้เขียนว่าล่างนี่นะ
ครับพ่อ อืมครับ ครับ
มันแปลกแล้วก็ตัวเลข45นี่แหละ
อืมครับ
แต่ทีนี้พอเวลาตื่นมาเนาะ พอตื่นจากฝันแล้วทีนี้ก็ไล่เรียงกันมาเรื่อยๆไล่ไล่ไล่มาก็จำได้เลยแล้วว่าเลยมาพิจารณาว่าเอ๊ะไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่จะเป็นปู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยรู้จักเนาะ
ครับพ่อ
ท่านอาจจะเนรมิตว่าไปในลักษณะอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมครับ
นั่นนะ
อาจจะเป็นปู่เนรมิตมา
ใช่ใช่ให้ทำไปเป็นปิดทองปิดอะไรเราก็ได้ไปปิด
ครับ
แล้วก็ได้ไปรับแผ่นทองกับท่าน
อ๋อครับ
นั่น ก็เลยว่าเออนี่แหละที่
อืมนี่
นิมิตเราก็ว่านิมิตอันนี้ดีมากๆเลย
อืมครับ
ไม่เคยแบบนี้นิมิตได้ปิดทอง
ก็คือคุณพ่อฝันแค่นี้ใช่ไหมครับพ่อเออเป็นฝันที่สั้นๆแต่ว่าจับใจความได้เลย
ใช่ ใช่
นะครับเหมือนกับปู่ท่านนี่ตั้งใจมาบอกเป็นตัวเนาะพ่อเนาะ
เหมือนให้ง่ายๆ ใช่เขียนว่าล่างก็ยังเขียนตัวเลขให้เลย45
อืม
แต่มีอีก ฝันคืนทับเขาเรียกว่าเขาเรียก มันทับงวดเนี่ยเขาเรียกยังไง
อ๋อฝันต่องวดฝันทับงวดฝันทับงวดเลยครับพ่อเออ
เขาเรียกว่าฝันต่องวดนั่นก็ฝัน นั่นก็ฝันแต่ตีมาแล้วเป็นเลขเป็นเลขอยู่เป็นเลขได้สามตัว แต่ตี
ครับ
แต่เขาเรียกว่ายังไง เขาเรียกว่ามันทับงวดมาอย่างนี้มันเขาว่ามีโอกาสอยู่ไอ้เลขสามตัวเนี้ยมันจะมาเสี่ยงรอเสี่ยงดูกับเลขธูปว่ามันจะตรงกันไหม
อ๋อ ครับ
แค่นั้นแหละ
ครับพ่อ
คุณพ่อฝันยังไงคะพ่อ
ฝันว่า มีเขาเรียกว่า แต่ไม่รู้ว่าอันนี้เขาตีเป็นอะไรแต่เรา ควายอ่ะ ตัวเดียว
อ๋อ
เดินมาหาพอเดินมาหาเราก็ไม่เคยมีควายนะถ้ามันเดินมาเดิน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 มาหาเราก็เลยว่า เหมือนจะพูดกับเขารู้ภาษาอะไรลักษณะอย่างนี้เนาะเราก็เขาจะไปไหนจะเดินมาอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนว่าทำหัวอะไรอย่างเงี้ยไอ้เขามันนะไอ้ที่มันตะเวงตะเวงอย่างนี้นะไอ้ควายอะนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
เออที่พอเราจับ เหมือนจะตอนแรกก็เหมือนจะเชื่องเชื่องนะ
ครับ
พอจับจูงมา พอจูงมา มันไม่ตามเรามาเหมือนมันจะแบบว่าให้เรา มันเหมือนจะบอกอะไรเราอย่างเงี้ยนะไอ้ควายตัวนี้น่ะ
อ๋อครับครับพ่อ
มันก็ พอจะจูงมาเดี๋ยวเดียวมันก็ไม่มามันก็ถอยวิ่งไปมันก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังนี่มันก็หัน หลังกลับพอหันหลังกลับมันก็วิ่ง วิ่งไปครับเอามันวิ่งไปไหนเราก็เลยวิ่งตามมัน
ครับ
พอวิ่ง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 ตามมันไปวิ่งตามมันไปทีนี้ มันเป็นคล้ายๆคล้ายๆอันนี้ไม่เป็นคล้ายๆหนองสระอะไรอ่ะมันคล้ายๆบ่อเป็นบ่อน้ำเลยมองไปอย่างเงี้ยโอ้โหลึกก็ลึกน้ำก็ใสแจ๋ว มองไปถ้าน้ำแล้วลึก
ครับ
แล้วมันก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อครับ
มันก็ไปยืนแล้วมันไม่ไปไหนมันก็ไปยืนเหมือนแบบ
ยืนจ้องน้ำอ๋อครับ
จ้องน้ำแล้วมันมองตบเลยแล้วบอกเอ้ามันจะหิวน้ำหรืออะไรเนาะแล้วมันก็จ้อง
ครับ
มันก็ไม่ไปไหนเราจูงให้มันออกจากตรงนั้นมันก็ไม่ไป มันเหมือนอยากจะดูให้ดูอะไรในบ่ออันนี้แหละเราว่านะ
ครับพ่อ
ทีนี้รู้ไหมพอเรามองไปอะมองไปในบ่อน้ำอย่างนี้นะ
ครับ
มันมีแสงหลายๆแสงที่ขึ้นมาจากบ่อนะแสงสว่างอย่างเงี้ยแสงขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับพ่อ
ทีนี้มองไปอีกพอมองไปอีกปึ๊บ ที่ลักษณะมันจากแสงหาย แสงหายคล้ายๆมันเป็นควันทีนี้เป็นควันสีขาวๆ
ครับ
แต่มันควันสีขาวๆนะมันเป็นควันอยู่สามก้อนนะ เนี่ยเหมือนถ้าเป็นเลขมันก็เป็นเลขสามตัวแหละแต่มองไปเป็นควันสาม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 ควันนะเนาะเราก็พูดอย่างนี้เป็น
ค่ะ
ครับ
ก้อนๆที่มันจะลอยขึ้น จากบ่อขึ้นมาพอมองอีกทีดูปุ่ม
ครับ
พอมองไปเอ้า ทำไมควันมันหาย
ครับ
พอควันหายเอาเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขอ่ะ จากควันน่ะมันตีมันเป็นหมุนหมุนเป็นตัวเลขเข้าใจไหม
อ๋
ค่ะ
เออที่ว่าเห็นเป็นควันแล้วมันหมุนได้เป็นตัวเลขอ่ะ
อครับ ครับพ่อ
พอมองดูมันตีออกมามันควันมันก็หมุนเป็นตัวเลขเลยตัวแรกเห็นเลย
ครับ
เลขสี่
เลข4
ใช่ แต่ควนตัวที่สองมันก็ตีวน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 มันตีเป็นเลขหนึ่ง
เลข1
และตัวที่สามที่มันเป็นควนน่ะมันตีเป็นเลขเก้า
อ๋อ
นะ
อ๋อ
ตีเป็นเลข 9
เนี่ยใช่เราก็ว่าเอ้าทำไมมันแปลก เลขสี่เลขหนึ่งเลขเก้าเนี่ยนะ
อ้อ 419
ทั้งที่เป็นควันน่ะ
อ๋อ ครับ
แต่มันตีเป็นรูปเป็นร่างให้เป็นตัวเลขได้นะมันก็แปลกแล้วก็ว่า
อืมฝันทับงวดเลยใช่ไหมพ่อ
อันนี้ทับงวดเลย
อืมนะครับ
เนี่ยนี่แหละเนี่ยเลยทีนี้เราก็เลยจะมารอดูว่าเอ้า อันนี้มันตั้งสามตัวก็อีกสองคืนก็มาฝัน
ครับ
ไปปิดทองนี่แหละได้
ครับ
เลขสี่กับเลขห้าเนี่ยฝัน
อืม ปิดทองนี่ได้4กับ5
ใช่อันนี้เป็นควัน ที่มีควายตัวหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
มันวิ่งไปแล้วก็ตามไปพอมันไปถึงไอ้บ่อกลมๆเนี่ยไม่ไปไหนมันก็มองอยู่อย่างเงี้ยมันก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยจูงก็ไม่ไปเหมือนมัน
อืม
จะให้เราดูอะไรข้างในนั่นแหละ
ครับครับพ่อเหมือนพยายาม
เราไปเอิดดูพอเรามองดูไปตอนแรกก็มีแสงขึ้นเต็มแสง ประกายขึ้นขึ้นขึ้นพอแสงหายมันเป็นควันอยู่สาม
ครับ
อันอย่างเงี้ย
เหมือนควายต้องการจะบอกอะไรเราสักอย่าง
อ่านั่นแหละ แต่ที่นี่พอมองดูนานๆพอควันขาวๆอ้าวควันมันกลายเป็นตัวเลขได้จากสีขาวแหละแต่มันก็ทำเป็นรูปร่างเป็นตัวเลขให้เราเห็นน่ะ
อืมครับกลับมาเลยก็ได้
ควันมีสามเนี่ย
อืมครับครับ ครับ
พอมองดูตัวแรกควันอันแรกก็เป็นเลขสี่พออันที่สองมันก็ตีเป็นเลขหนึ่งงามวน
อืมนะครับ
พออันที่สามก็ควงจนเป็นเลขเก้าอ่ะ
ครับ
โน่นให้จำได้นะมันก็แปลกอะนะเพราะว่า ทำไมมันแปลกอย่างนี้เนาะเราก็ว่า เนี่ย แปลกมากๆเนี่ยนิมิต
อืมครับ
เนี่ยมีแต่เรื่องแปลกๆเลยมันไม่น่าเป็นได้มันก็เป็นนะ
ครับ ครับพ่อแปลกๆนะเนาะงวดนี้
ใช่งวดนี้แปลกมากเลยจนเราก็เลยว่าอ้าว
อืมครับ
ถ้าท่านจะให้ดังให้แตกก็ครั้งนี้แหละไม่เคยแบบเนี้ย
ครับพ่อ
เนี่ยเพราะมันเห็นมันไม่ใช่เห็นต้องตีเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นเป็นตัวเลยอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ เห็นเป็นตัวเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
พ่อ
ทุกครั้งจะเป็นปริศนาแล้วเราก็ต้องตีเอาตีอย่างงู้นตีอย่างนี้แต่นี้มันไม่ต้องตี
ครับ
นี่อ่ะ
งามอยู่เดะค่ะพ่อ
เออ419
เนี่ย
419 ค่ะ
งามอยู่เนาะ ก็คือว่าหลังจากที่คุณพ่ออัน ต่องวดนั่นคุณพ่อฝัน2รอบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่นี่ครั้งที่สองอันนี้ครั้งหนึ่งครั้งสองแล้วทีนี้ก็ยังไม่ฝันเลย
อืม
อีกสองคืนก็ไม่ฝัน
ทีนี้ก็รอลุ้นแต่เลขธูปนะพ่อเนาะ
ใช่รอแต่เลขธูปอย่างเดียว
ว่าจะออก
อีกแค่หางเดียวว่าธูปอีกหนึ่งหางแค่นั้นแหละงวดนี้ไม่เยอะด้วยทีนี้แค่
ครับ
ค่ะ
นี้รอเลขธูปก็คือจบเลย
ครับ
แค่นั้น
จะดูว่าเลขธูปนี่จะออกมาตรงกันไหมเนาะพ่อเนาะ
ใช่นะมาตรงกับอันนี้แหละ419นี่โอ้โหมหัศจรรย์เลยแหละทีนี้คือท่านให้จริงๆเลยอ่ะ
ครับ ครับ
อ่า
อืมครับแล้วน้องกุมารนี่ได้มาเข้าฝันบอกคุณพ่อบ้างไหมครับ
ยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ใช่
ค่ะคุณตาก็ยังไม่ได้ไปบอกใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ถามแก ว่าได้นิมิตเห็นกุมารไหมแต
อืม
ค่ะ
่ถ้าจะพูดนะกุมารนี่เขาก็อยากพูดเขาก็อยากคุยเขาอยากอะไรอะนะกุมารเนี่ยนะ
ครับ
เหมือนเขาจะสื่ออะไรให้เรารู้อย่างนี้นะ
ครับ
กุมารนะ
แปลกเนาะ
ใช่ ไม่มีใครเคยได้นิมิตแบบนี้เลย
ค่ะ
ไม่มีใครเคยฝันแบบนี้
ไม่ ไม่ที่เคยไปถ่ายทำเคยมีแบบนี้ไหม
ไม่เคยมีครับ
ไม่มีก็ถึงว่าเนี่ย มันเกิดความปิติอีกอย่างหนึ่งคือว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เลยแหละเพราะว่าเราไม่เคยเจอแบบนี้
ครับ
แล้วสิ่งที่เจอมันก็ต้องมีสิ่งที่นำพานะ ควายเนี่ยคือใครก็ไม่รู้แหละเอา
ควาย
ใช่วิ่งมาหาเราก่อนเนาะวิ่งมาเราก็ตอนแรกก็พอวิ่งมาเหมือนเราก็พูดกับเขาเขาเข้าใจเราก็ทำหัวอย่างนี้ มันแล้วก็จับ มาดึงมาตอนแรกมาอยู่นะหน่อยเดียวทีหลังก็ถอยพอถอยแล้วมันหัน หัวกลับมันวิ่งไปเลย
อืมครับแต่ควาย
เราก็วิ่งตาม
ครับพ่อ
เนี่ยพอไปถึงบ่อน้ำมันเนี่ยบ่อที่มองไปเนี่ยมันลึกเนาะบ่อเนี่ย พอมองลึกไป เราก็ไปก้มมองดูแสงมันขึ้นมา โอ้แสงงามมากเลยไม่รู้อะไรต่ออะไรแสงขึ้นพุ่งขึ้นมาแต่พอแสงหายมันกลายเป็นควันเลยสีขาวสาม
อืม
สามสามอันสามกอง
อืมครับ แต่ว่าควายก็ตีเป็น4 5ได้นะพ่อเพราะว่าควายวิ่งมาหาคุณพ่อคุณพ่อก็แทนเป็น5เนาะ4 5อย่างงี้ก็ได้นะ
อันนี้ ใช่อันนี้
เหมือนที่
ค่ะ
เราก็
ว่าคุณพ่อนี่เห็นเป็นเปลวทองเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็นั่นแหละก็
เลขเลขคล้ายๆกันนะพ่อเนาะ
อืม
ใช่
เออดู
แต่ว่า419นี่งามเนาะ
เออ
ค่ะ
นะ
สีน้ำเทางามอยู่
ทีนี้เราก็เลยว่าโอ้ มันแปลกตรงที่ว่าควันน่ะ จากเป็นกลุ่มก้อนของเขาน่ะเวลาเขาจะให้เห็นนะมันสามารถที่หมุนควงไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นเลขสี่เห็นชัดเจนอย่างนี้น่ะ
อืมค่ะ
ครับ
นะอีกหนึ่งนะดวงนึงมันก็ควงเป็นเงี้ยเป็นเลขหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ส่วนมากนี่มีแต่ฝัน
อันที่สามก็ควงไปแล้วก็เป็นเลขเก้าอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่พิสดารมากเนี่ย
ค่ะ
อือฮึครับ
ส่วนมากนี่มีแต่ฝันได้ตีเอาเนาะค่ะพ่อ
ใช่ตีเอาอันนี้ไม่ต้องตีคือว่าเห็นเป็นตัวเลยเนี่ยเห็นเป็นตัวเลขมาอย่างนี้
อืม ฝัน
ครับ
นี่แหละมันเป็นแปลกๆนะว่า
ค่ะฝันดีมาก
เราก็เลยว่าโอ้ยคืออย่างกับท่านจะให้แล้วว่าทีนี้เราก็ว่าอย่างนี้เพราะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ดีเลยพอครั้งหลังจากนั้นมาไม่นานอีก ก็แหละคืนถัดมาที่ว่า ฝันนั่นเนี่ยที่ไปปิดทองเนี่ยที่มันก็ไม่ใช่ว่าต้องตีมันก็เป็นตัวเลขอีกเนี่ยนะมันคล้ายๆกับ
ค่ะ อืม
ครั้งที่ว่าเป็น อันแรกที่เป็นเลขสามตัวน่ะนะนี่อ่ะ
ปู่อาจจะให้ตรงๆก็ได้เนาะงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
เนี่ยใช่
อืมนะครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็นที่ว่าเราไม่ต้องตีเลย
ค่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ให้เห็นเลยแบบนี้เลยไม่ต้องตีอย่างงุ้นอย่างนี้เลยเห็นเป็นอย่างนี้เราก็ว่าไปอย่างนี้เลยตรงๆอย่างนี้
เหมือนปู่ท่านมาบอกเป็นตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่เนี่ย แล้วก็ดีเลยนิมิตนี่ดีมากทั้งสองครั้งเลย นิมิต
ค่ะ
อืมแล้วส่วนเลขธูปของคุณพ่อเนี่ยส่วนใหญ่คุณพ่อจะจุดได้วันไหนครับพ่อ
จุด ปู่นะจะบอกว่าจะจุดวันไหนอย่างนี้มันลักษณะที่ว่ามันอยู่ วันนี้วัน
วันนี้วันพุธครับ
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัส มันก็ มันคงเราจะเป็นวันถึงวันพฤหัสได้ไหม
อืมวันพฤหัส
วันพฤหัสมันเป็นวันที่เท่าไหร่ครับพฤหัสหน้า
28 ครับวันพฤหัสวันที่28
มันทันไหม
ทันอยู่ครับพ่อ
28
อืมต้องเลือกเฉพาะวันพฤหัสนี้ใช่ไหมพ่อ
วันพฤหัสมันเป็นวันครูของท่านเลยเนาะ
อ๋อครับ
มันเป็นวันที่ดีเลย
ครับ ก็คือว่าบูชาเอาไว้นานๆเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
ยิ่งนานเท่าไรยิ่งดีใช่ไหมครับ
ยิ่งดี
อืม 1 2 3 4 8วันวันพฤหัสวันที่28นะครับท่านผู้ชม
28 อ่านั่นแหละ
ก็ พฤหัสที่28วันนี้วันพุธไม่ใช่พฤหัสพรุ่งนี้นะครับผมพฤหัส
ใช่พฤหัสหน้าถัดไปนั่นแหละใช่
ถัดไปนะพ่อเนาะ พฤหัสหน้านะครับ ก็ฝากให้ผู้ชม กดรอกดติดตามเอาไว้สำหรับเลขธูปนะพ่อเนาะ
ใช่
นะครับแต่ว่าวันนี้ก็มาตามนิมิตฝันของคุณพ่อนะครับ
เนี่ย แต่ฝันดีโอ้โหดีจริงๆ ดีจนมีความปิติว่าโอ้ สงสัยจะได้โชคก้อนใหญ่แล้วถ้านิมิตดีขนาดนี้ มันดีจริง
ค่ะ
ครับ
ๆดีจนไม่รู้ว่ามันปิติเลยแหละมันเห็นแบบนี้นิมิต
ครับครับ
มีความปิติเขาเรียกว่าปิติที่ว่าได้เห็นแบบนี้
ครับแต่ว่าปก
เหมือน เหมือนถ้าพูดอีกทีก็เหมือนท่านให้หรือว่าท่านอะไรอย่างนี้เลยแหละให้เราไม่ต้องตี <laughs> ไม่ต้องอะไรเห็นเป็น
ครับครับ
ค่ะ
ตัวเลขทั้งหมดเลยงวดนี้มาแปลกตรงนี้แหละ
อืมแปลกเนาะค่ะเนาะ
ใช่มันเห็นถ้าเป็นเลขเลยไม่ต้องมาตี
ค่ะ
เลขนู้นเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยเห็น
อืมแต่กี้นั้นพากันนั่งตีอยู่เนาะ
ใช่
ค่ะเป็นปริศนามาตลอดเนาะค่ะพ่อ
ใช่
อืมครับ
นั่นแหละ
ปกติเมื่อก่อนนี้เราจุดกันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหมพ่อที่เราจุดธูป
ที่เคยจุดแต่อีกทีก็เป็น วันเสาร์อย่างเงี้ย กับวันพฤหัสเนี่ยคือดีที่สุดอะจุดได้
อืมอ๋อ
ค่ะ
สองวันเนี่ยมันเป็นวันที่ดีเลยมันเป็นวันครูเลยเสาร์
อืมครับ
แต่ว่าพฤหัสตรงกันกับวันที่28ใช่ไหมคะพี่นิว
ถ้าวันเสาร์ล่ะ
ใช่
ถ้าเป็นวันเสาร์มันจะใกล้เกินไปไหมคะพี่นิว
ดูดิ มันจะใกล้
อืมวันเสาร์มันก็จะใกล้เกินไปวัน
วันที่เท่าไร
เสาร์วันที่23นะครับวันนี้วันที่20เนาะมันก็จะใกล้เกินไปนะครับท่านผู้ชม
ใช่ 3 วันใช่
แต่
ปกติจะจุดได้วัน พฤหัสกับวันเสาร์2วันใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืมครับครับ
แต่ว่าถ้าจะเป็นเสาร์หน้ามันก็30กลัวจะท่านผู้ชมจะไม่เห็นเนาะ
ใช่
เออ
ก็เลยจะจุดเป็น28นี่พอดีใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
อืม 28เนาะ
ค่ะ แต่กุมารก็บอกอยู่ว่าเนี่ยเลขธูปตัวนี้กุมารจะให้
ใช่
เออใช่ๆ
ตรงๆ ค่ะ
กุมารก็จะให้เนี่ยแก
ค่ะ
เออ
ดูมันจะเข้ากันทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเนี่ยแกดูว่าพอเลขนิมิตมาอย่างนี้พอธูป เข้าอันไหนก็คืออันนั้นแหละ
ค่ะ
คือจะไม่ไปไหนละ
อืม ครับ
นี่ยังมาแปลกนะมาแปลกตรงไหนมาแปลกตรงที่ว่า กุมารเขาบอกว่าในธูปเนี่ยมันมีเลขสี่ตัวเห็นไหม
อืม
มันมีมาเลยเนี่ยนะตอนนั้นน่ะที่กุมารบอกมันมีเลข
อืม
ค่ะ
ครับ
สี่ตัว
ครับ
อ่าสี่
มาลุ้นกันเนาะว่าจะมีสี่ตัวไหมนะคะ
นี่ก็สี่ อันนั้นก็สี่อ่านั่นแหละ
ค่ะ อันนี้ถ้าตัดสี่ออกก็จะสี่ตัวก็จะเป็น5419ของสี่เนาะค่ะพ่อ
กุมาร ใช่ใช่
นะครับก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยติดตามแนวทางของคุณพ่อด้วยนะครับผมเนาะ
ค่ะ
ก็ยิ่งนานขนาดไหนยิ่งดีนะครับ
ใช่
เอาเลขธูปเนี่ยไปบูชาไว้กับปู่เนาะ
ใช่
โอเคนะครับวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมชุดต่องวดของคุณพ่อนะครับ
ดี
ค่ะ
ถ้า ครับถ้าคุณพ่อ ฝันดียังไงเดี๋ยวแอดมินจะมาตามความฝันให้กับท่านผู้ชมอีกเนาะ
ค่ะ
เผื่อน้องกุมารดีใจได้กินนมแล้วมาบอก
โอ้นี่ ดีใจตั้งแต่สงสัยก็จะดีใจตั้งแต่ วันที่มาแล้วตอนเช้าก็เอานมมา ให้เนาะกุมาร
อ๋อ
นั่นแหละคงจะดีใจแล้วได้กินพอได้กินแล้วก็พอได้กินปั๊บก็มาอันนี้ปุ๊บเลยเนาะมาสี่ห้า
อ๋อ ครับครับพ่อ
ให้กุมารกิน
เมื่อวานหนูไปถวายสังฆทานหนูก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้อยู่ค่ะแต่ว่าคนที่สามนี่ชื่ออะไรนะคะพ่อจำไม่ค่อยได้
อ่า ใช่ สมพร
สมพร
สมพรแสดงว่าเขียนถูกอยู่
ชื่อ ชื่อ ชื่อสั้นๆก็พรเอาง่ายๆแต่ชื่อ
<laughs> ค่ะ
อืม
สมพร
ครับ
หนูอุทิศ
น้องน้องสมพรคนสุดท้อง
ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับจะมีกุมารเพชรกุมารแก้วใช่ไหมคะแล้วก็คน
ใช่ ใช่และ สมพร
สุดท้ายนี่จำได้แค่ชื่อพรหรือเปล่า
ใช่
อืมครับเผื่อน้องกุมารตามมาบอกที่บ้านเนาะ
ใช่ ตีลังกาเลย <laughs> มาเลยกระโดดไปกระโดดตีลังกาม่วนม่วนเลยกุมารดีอก
ครับ
อืม
ดีใจ โอ้
ครับ โอเคเนาะ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมสำหรับแนวทางความฝันยังไงก็
ครับ
ค่ะ
ฝากท่านผู้ชมนี่ติดตาม
ใช่
แนวทางเลขธูปด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่
ครับบูชาไว้นานเติบเลยนะครับท่านผู้ชม จากเอาบูชาไว้ตั้งแต่วันที่เลขออกนะพ่อเนาะวันที่16นะครับจุดอีกทีวันที่28
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช้เวลาบูชาไว้หลายวัน
หลายวัน
ยิ่งนานยิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพ่อเนาะ
ยิ่งนานยิ่งใช่
ครับแล้วน้องกุมารก็บอกด้วยว่าจะให้ในเลขธูป
ค่ะ
นะครับไปโอเคเนาะขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ
คร
ค่ะ
ผมขอบคุณ
ับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณพ่อมากๆค่ะ ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อฝันนะคะได้45แล้วก็419นะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฝากตามเลขธูปวันที่28ด้วยนะคะท่านผู้ชม เลขธูปนะคะกุมารบอกว่าจะให้3ตัวนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าตาแกฝันดีหรือว่ากุม